เฮ้ย จะหนียังไงดีอะ เร็วเข้า อะไรเหรอ หอ มีสัตว์ประหลาดอะนี่นายเข้ามาในนี้ไม่ได้นะ ไม่นะเอลซ่า ไม่ เอลซ่า เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เรามาแปลงร่างเอลซ่ากัน พันด้วยแผ่นแรป เอาอะไรมาให้เราเหรอ แล้วก็เอาถุงขยะมาด้วย ติดไว้ตรงนี้ แล้วก็วาดตา ตรงนี้เป็นแผลติดเชื้อนะ เอลซ่าจะรอดไหมเนี่ย
What?
แขนของฉัน อ๋อมันไปซะแล้ว เฮ้ยทำไงดี เอลซ่าจะต้องตายแน่เลยเราจะต้องออกไปจากที่นี่เร็วเข้า เจ้าแอปสแตรกจะไปไหนนะ นี่ อย่าทำอะไรพรอมมี่นะ จงแข็งไปซะ นี่เอลซ่าเป็นไรมา เธอเป็นไรหรือเปล่า เราจะต้องไปตามหาเด็กคนนั้น งั้นให้พวกเราช่วยนะ ฮะ ประตูหายไปแล้ว สวยล่ะ โถ่บ้าจริง เราจะต้องใช้แว่นตาพิเศษอะนะ ได้เลย มาปั้นดินเบากันนะ ทีนี้ก็ทำเป็นฐาน แล้วก็ทำให้ smooth ขึ้น จากนั้นก็ระบายสี ขีดเส้นเลย อ่ะ ลองใส่ดู อ๋อดูดีมากเลยนะ
Nice.
เจ้าแว่นตาเนี่ยมันเจ๋งมากเลยล่ะ นี่เห็นอะไรมะ ฮะโอลาฟเธอแปลกไปมากเลย อะไรเหรอ เอลซ่าก็อยู่เนี่ย เราต้องทำไงอ่ะ
Let's go.
นี่ไงประตู ปะไปเร็วเข้า
Uh-huh.
ปะโอลาฟไปกัน แล้วไอ้หมอนี่ล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใหม่ ฉันอาการไม่ดีเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะจัดการให้เองนะ ฮะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย นี่เห็นพอมีบ้างไหม ฉันว่า เขาน่าจะไปทางเนี้ย ถ้างั้นก็รีบไปเร็วเข้าเอลซ่า เธอแน่ใจเหรอว่าทางเนี้ย ได้เวลาที่เราจะต้องมาทำ character ใหม่ ตัดโฟมให้เป็นรูปแบบแบบนี้ ว้าว ดูดีนะ จากนั้นก็ใส่ปาก ใส่ตา เฮ้ย ดูน่ารักดี อ๋อ ที่นี่มันที่ไหนอะ
Hey!
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ อ๋อ ที่นี่มันดูแปลกๆนะ เราจะต้องตามหาพรอมมี่ อ๋อ ฉันมึนไปหมดแล้ว ฉันไม่เจอใครเลย ถ้างั้นแยกย้ายกันหาดีมะ เฮ้ยดูสิฉันมีเพื่อนใหม่แล้ว <laughs> น่ารักจริงๆเลยอ๋อขอจับหน่อยฮะ โอ้พอเอลซ่าแตะมันก็กลายเป็นตัวละครที่ติดเชื้อ สวยละ โทษทีนะ ฉันรู้สึก โถเอลซ่าถ้างั้นต้องเรียกรถพยาบาลแล้วล่ะเร็วเข้าจะมีอะไรกันนะที่ช่วยเอลซ่าได้อะคอมเมนต์ด้วยนะ เอาเจ้านี่มาเลย แล้วก็เอาส่วนพลาสติกมาด้วย ทีนี้ก็ต่อกัน แล้วก็เอาลวดมาเลย ดัดไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ไว้ตรงเนี้ย เอาสีไหนดีอันนี้แล้วกัน ทาสีเลยนะ เจ้านี้ก็คือเสาน้ำเกลือว้าวของเยอะแยะเลย เอามาติดไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาเกล็ดหิมะใส่ถุง ปิดซิปให้เรียบร้อย จากนั้นก็ห้อยเอาไว้บนเสาน้ำเกลือ เจ้าเนี่ยจะช่วยเอลซ่าได้จริงๆเหรอ ฮะเอลซ่าไม่ได้สติเลยนี่เธอจะมีแผลแล้วล่ะทำไมเราถึงไม่เอาน้ำแข็งมาให้เอลซ่าล่ะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเองเลยนะเอลซ่า ฮะเอลซ่าไปกันใหญ่แล้ว <laughs> ทำไงดี อะถ้างั้น ให้ใส่น้ำเกลือเอลซ่าดีมะ ฮะเอลซ่า มันลุกลามใหญ่แล้ว <laughs> เฮล
เอาล่ะฉันเอามาให้แล้วนะ เดี๋ยวโบกปูนให้นี่ไง
ว้าวต่อกันเป็นชั้นๆได้อะไรเอ่ย
เดี๋ยวก็ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ
เราจะหั่น ใส่ glitter แล้วก็สี ทาเลย จากนั้นก็ทำไฮไลท์ นำส่วนนี้มา ค่อยๆตัดนะ จากนั้นก็จุ่ม ติดไว้ตรงนี้ ว้าวก้อนน้ำแข็ง หั่นครึ่งหนึ่ง เราจะพ่นสี ว้าวดูดีนะ เอลซ่าและอันนาอย่าร้องไห้ไปเลยนะจะไม่ร้องได้ยังไง เอลซ่า ฮะน้ำตาละลายเจ้าเชื้อไวรัสนั่นได้ เห็นหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องร้องไห้เพิ่มอีก ว้าวมันกลายเป็นโลงน้ำแข็งแล้ว แบบนี้แหละเอลซ่าแข็งใจไว้นะ ใช่แล้วเอลซ่าหายฟ้าหน่อยยังไงก็เดี๋ยวเราจะรีบกลับมานะไปตามหาพลอมนี้กัน นำของมาเลย เอาอันไหนดีนะ อันนี้แล้วกันตัดเลย ทาสีชมพู แล้วก็ไฮไลท์ น้ำขวดมา ใส่ที่จับแล้วก็ใส่ก้อนเมฆจากนั้นก็เอานุ่นมา วางทับด้วยผ้า โอ้หมอนดูดีนะ ย่อขนาด ทีนี้มันก็กลายเป็นปั๊มๆเอาหลอดมาเลย ตัดตรงนี้ ได้เวลายิงลูกดอกปั๊มๆแล้วล่ะไปเลย แอฟสแตกออกมาจนได้ ฮะอย่าให้มันหนีไปได้นะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าถ้างั้นไปตามหากันเถอะ ว้าวมันมาแล้ววิ่งเร็ว โอลาฟไปเร็วเข้า จะให้ฉันทำไงอะเนี่ย ตรงนี้แล้วกันฉันว่ามันไม่ค่อยเนียนเลยนะ อย่านะ ไม่ฉันจะไม่ยอมให้นายตกอยู่ในอันตรายเด็ดขาด เจ้าสัตว์ประหลาดแอฟสแตรกฉันไม่ยอมแพ้หรอก ย่า เอ้ยนี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่จัดการมันได้แล้ว โอลาฟเราทำได้แล้วแต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้ ใช่แล้ว เอลซ่าไม่นะ นำแผ่นฟอยล์มา แล้วก็ตัด หยอดกาวร้อนให้เป็นรูปกุญแจ เรียบร้อย ทีนี้ก็ระบายสี ทาด้วยสีเคลือบ ทีนี้ก็เอากุญแจมาร้อยใส่พวง <laughs> แล้วเราจะไปหาพอมนี่ที่ไหนอ่ะ สวัสดี ไม่นะนี่เป็นความผิดของฉันเดี๋ยวฉันจะช่วยเอลซ่าเองเหรอทำไงตามฉันมาสิ ที่นี่แหละ นายอีกแล้วเหรอ ใช่แล้ว
Hello.
สวัสดีแจ็คช่วยบอกฉันหน่อยว่าห้องของพระราชาอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้สิ แต่ว่าถ้ามีอะไรมาแลกฉันอาจจะบอกก็ได้นะ ว้าวอย่างแครอทของนายอะ
นั่นมันจมูกของฉันนะไม่
เอาเร็วเข้า ถ้าเกิดว่าชนะเกมนี้แล้วก็ฉันจะบอกให้ก็ได้นะเอามา
ก็ได้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้ได้แล้วนี่บอกฉันได้หรือยัง
โถ่ไม่เห็นสนุกตรงไหนเลยสีฟ้าเนี่ยแหละ อ่ะกุญแจเอาไปเลย
เดี๋ยวก่อนนี่มันกับดัก
โถ่เอ้ยเธอไม่ได้ไปบอกเขาเลย
ถ้างั้นฉันจะเชื่อเธอแล้วกันนะพอมนี่ นี่ไงไปเร็วเข้าช่วยเราหน่อยเอลซ่าตกอยู่ในอันตรายอะ
อ๋อได้เลยเธอจะต้องไปเอาคาถาวิเศษมาให้ฉันนะ
ฮะอยู่ไหนล่ะ ตัดไม้ แล้วก็ระบายสี ค่อยๆนะ เอานี้แล้วกัน ย้อมให้เป็นสีทอง เคนน่ะจะมีพลังได้ก็เพราะว่าจะต้องมีคาถาวิเศษ
ฉันว่ามีคนเอาไปอ่ะ
ใครอะฮะเจ้าตัวน้อยตัวนั้นเหรอ ไปเร็วเข้า แล้วจะจับมันได้ยังไงอะทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยสิ เอาคืนมานะ ได้แล้ว เย้ ดีจัง นี่จะเคน
ขอบใจมากเลยนะเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเอลซ่าให้ก็ได้
อยู่นี่ยังไงล่ะ
โอ้โหเป็นมากเลยนะเนี่ย โอ้มันลึกก็เคย
ให้เอลซ่ากลับมาเป็นปกติแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะ
และนี่ก็คือโลกมหัศจรรย์ของดิจิตอลเซอร์คัส
ว้าวเรื่องนี้สนุกจัง ว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลย
เอาล่ะทุกคนพร้อมนะ
มาครบแล้วหรือยังอะ
อยู่ไหนกันนะ
มาแล้วค่ะ
โอเคเธอล่ะ
ฉันพร้อมเสมอค่ะ
อ๋อพร้อมไหมเธอเป็นอะไรอ่ะ
กินเข้าไปแล้ว <laughs> นี่เอามานี่เลย งั้นเอามาที่เวิร์กช็อป เราจะมาตัดหญ้านะ แล้วก็แปรงให้เรียบร้อย นำถ้วยมา จากนั้นก็ใส่ไว้ตรงนี้ ตกแต่งด้วยบอลลูน ใส่ลูกปัด ว้าวดูโลงศพนี้สิ ทุกคนดูสิ ตื่นเร็วเข้าพอมี่เธอเป็นอะไรอะ
เอ้ยใจเย็นก่อนนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะยังไงก็ทุกคนย้ายไปอีกห้องหนึ่งก่อนนะเอ๊จะใส่ไว้ไหนดีอันนี้ดีไหมไม่อ่ะ อันนี้ก็ไม่ โอ้อันนี้ดีนะ โอเคเอานี่เลย
นี่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง พอมี่ แบบนี้ไงล่ะ พรอมี่โธ่ไม่น่าเลย
นี่นายจะร้องไห้แล้วก็ใส่ขวดโหลนี่แล้วกันนะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับพอมี่กัน เราจะเอากระบะมาเลย ทีนี้ก็ต่อเข้าด้วยกันได้แล้ว ใส่แป้นพิมพ์ ตัดเลยนะ ว้าวคอมพิวเตอร์ดูดีจังเราจะมาโปรแกรมอะไรกันเหรอ
จะปลุกพรอมมี่ได้ยังไง อ๋อประตูไปไหนเนี่ย อ๋อคอมพิวเตอร์เหรอ ถ้าอย่างนั้นลอง Google ดูดีมาก เอ้าเป็นไรอะ เฮ้ยช่วยด้วยเคน เกิดอะไรขึ้นเหรอ ก็ดูสิคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ตอบสนองเลย อ๋อถ้าอย่างนั้นทำไงดีคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฉีดยาดีหรือเปล่า อ๋อหัวใจ อ๋อฉันรู้แล้ว อะไรอ๋อ
เราจะเอาผ้ามา ทีนี้ก็จุดจุดจุด ตัดเลย แล้วก็เอาลวดมาด้วยนะ ทีนี้ก็ดัด แล้วก็สอดเข้าไปในจัมสูทใส่นุ่น แล้วก็ใส่ดินเบา ใส่ตา ใส่ถุงมือ รองเท้า ได้เวลาออกไปแสดงแล้วล่ะ
Hello!
วันนี้แจ็คมาเป็นคณะกรรมการในการแคสติ้ง
ผลคะแนนจะต้องออกมาแฟร์ๆนะเข้าใจหรือเปล่าเอาน่ะฉันแฟร์อยู่แล้วฉันรู้แล้วล่ะหมุนเลยนะ ว้าวได้แล้ว
Mm-hmm.
ไปเร็วเข้า
Yes!
หวัดดีหวัดดีช่วยหน่อยได้มั้ย อะไรเหรอ คือมาทางนี้หน่อยนะ
Okay.
ช่วยปลุกพอมมี่หน่อยสิ อ๋อได้เลย อ๋อคือว่าฉันรู้สึกแปลกๆ
ทำไงดีอะตื่นแล้ว เกิดอะไรขึ้นอะ ช่วยด้วย
เฮ้ยเป็นไรเหรอ
ไม่รู้สิ ไปเร็วเข้า
เราจะต้องรีบไปแล้วล่ะ ไปเร็ว
เอาออกมาเลย เย้ได้แล้ว ฟันแหลมๆ แล้วก็ใส่ตา โหดูดีนะเนี่ย ช่วยด้วยทำไงดี จะรอดไหมนะ ไปหรือยัง เอ๊ะรากระทาเธออยู่ไหนอะ สงสัยไม่อยู่ในนี้
Thank you.
ฮะเฮ้ยเจ้าหมอน่ะมาแล้ว ทำไงดี เฮ้ย เคน
อะไรเหรอ โอ้มันแล้วก็เฮ้ย
ดูสิมันจัดการเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นได้แล้ว
คงจัดการได้สักพักอะ รีบไปเร็วเข้า
ได้เลย เฮ้ยแข็งใจไว้นะ นำมาขวดมาเลย ทีนี้ก็ใส่พลาสติกเข้าไป แล้วก็ติดของตกแต่ง ตามด้วยล้อ แล้วก็ใส่ปืนใหญ่ ว้าวดูดีนะ ดูดิ ทีนี้ได้เวลานวดแป้ง ยาแอนตี้โดส แบบนี้นี่เอง เป็นไงบ้างทุกคน
เราจะต้องหาทางทำให้เรื่องนี้จบโดยเร็วที่สุดเฮ้ย ว้าวดูสิ
เอาละหมุนเลย
ว้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันเองก็ไม่รู้ ลองใช้นี่ดูดีมาก นี่ไง พร้อมนะเฮ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดมาแล้ว โอเคพร้อมแล้วล่ะยิงเลย เอาสวยแล้ว ลองอีกครั้งหนึ่งฮึบ
เย้โดนแล้วว้าวสุดยอดไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ๋งไปเลยนะแจ็ค
ลาลิลูมาแล้วจ้าโอเคเอาปากกาออกเลย แล้วก็เอาเจ้านี่มาด้วยนะใส่เข้าไปเลย แล้วก็ติดไว้ตรงนี้เขียนชื่อ ดื่มเหรอดื่มอะไรอะ ใส่โน้ต ว้าวอันนี้พิเศษสำหรับพรอมมี่
กุญแจมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่นะ อ๋อเจอแล้ว ฮ่า เอ๊ะอันไหนอะ โอ้ โหสูงจัง ฮะฮึบ เยอะอีกนิดเดียว เฮ้ยในที่สุดว้าวสุดยอดเลย โถ่เอ้ย
ทำไงดี โหทุกอย่างจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเหรอ ดิจิทัลเซอร์คัส ว้าวตาเยอะจังติดเอาไว้เลย ทีนี้ก็เอาดินเบามา เฮ้อตัวอักษรทั้งหลายขยับแล้ว พวกนี้จะอ่านว่า kiss kiss และนี่ก็คือวงล้อของเรา
ได้เวลาแล้วล่ะ เอาแล้วจะหมุนแล้วนะ ว้าว <laughs> เจอแล้ว มาเปิดกันเลย อะไรเนี่ย
Hello.
เย้ได้ S K I แล้วก็ S <laughs> เอามาเรียงกันไว้ Kiss เหรอ โอ้ฉันต้องหอมแก้มพรอมี่ ฮะมาแล้ว ฉันตื่นแล้วล่ะ เย้ ในที่สุด เย้เย้เย้พรอมี่กลับมามีชีวิตแล้ว เราจะเอาดินเบามา แล้วก็ปั้นเลยนะ เอามาเรียงต่อกันไว้ แล้วก็ใส่ตา อีกอันนึงก็จะเป็นลูกบอล <laughs> มาเล่นกันเลยดีมะ โอ้ยังมีอีกอันนึงเหรอ ว้าวมาเล่นโบว์ลิ่งกัน งั้นฉันขอเริ่มนะ ไปเลยว้าวเอา วันหลังก็ได้ มาเดี๋ยวฉันต่อเลย แค่ซ้อมเนะ เดี๋ยวฉันจะโยนลูกบอลแล้วนะ เย้แตกเป็นเสียง ฮะกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว ไม่ ทำไงดีอะติดตามเอาใจช่วยเราด้วยนะ ว้าววันนี้มากินข้าวด้วยกันเหรอ หิวจังเลย อย่ากินเยอะนะ ทำไมเล่าก็ของมันอร่อย
Yummy.
โอ้ยฉันปวดท้องอะ ฉันก็บอกเธอแล้ว เราจะตัดขวดเลย เป็นชักโครก ทีนี้ก็ประดับไปด้วยเพชร ห้องน้ำสุดน่ารักของเรามาแล้ว ไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้วโอลาฟนี่นายจะมานอนแช่อ่างอะไรตอนเนี้ยโอ้ยฉันรู้สึกไม่โอเลยอะ หรือว่าฉันจะกินเยอะเกินไปอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันรู้สึกไม่โอเคเลยอะ หมายความว่าไงอะ เอลซ่าผิวของเธอกลายเป็นสีเขียวขนาดหน้าเธอก็เปลี่ยนไป แถมใต้ตาก็ยังคล้ำอีกส่วนผมก็เปลี่ยนไปด้วย เกิดอะไรขึ้นอะ ทำไงดี อานาเธอได้ยินเสียงเมื่อกี้มะหมายความว่าเอลซ่าหรือเปล่า ทุกคนช่วยด้วย ผีเหรอ ไม่ใช่นะฉันเอลซ่าไง อย่ากลัวฉันเลยนะโถเอลซ่าอย่าร้องเลยนะจ๊ะเป็นอะไรไป ไม่รู้สิโถโถโถอย่าร้องเลยเดี๋ยวเราช่วยเธอเองนะ
Okay.
ฮัลโหลเอาของมาด้วยนะ ขอบใจจ้ะ ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็ดัดลวดขึ้นมา แล้วก็ใส่ตรงนี้ อย่าลืมใส่ฟองน้ำรองหูด้วยนะ เอลซ่าน่ะคลุกตัวอยู่ในห้องทั้งวันเลย นี่เอลซ่าเป็นไงบ้าง อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันอาจจะเป็นโรคอะไรก็ได้อะไม่ คิดสิคิดทำไงดีอะเดี๋ยวฉันจัดการเองนะ นี่ยังไงล่ะ โอเค เรามาทำการทดลองกันเลย เรียบร้อยแล้ว เอามาขอฟังเสียงหัวใจหน่อยนะ
Okay.
หายใจเลยหายใจออก โอเคโอเค เดี๋ยวหมอจัดการให้นะ ฉันว่านะไวรัสมันแข็งแรงมากเลยล่ะ ยาเรียบร้อยแล้วนะเอลซ่า
Oh.
พยาบาลทิชชู่หน่อย เอาละเรียบร้อย ฉันว่าฉันเป็นหนักขึ้นอีกแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
นี่
งั้นเราก็ไปโรงพยาบาลดีกว่าเนอะ เอาไหนดี นำเจ้านี่ออกมาเลย แล้วก็ปั้นดินเบา ทำให้เป็นเหมือนไส้กรอก จากนั้นก็ติดเข้าไปเลย โอ้ใครจะกินเจ้านี่กันน่ะ
Hmm.
วันธรรมดาธรรมดาในโรงพยาบาลลาลิลู
สวัสดีครับวันนี้หมอสุดฮอตมาไลฟ์สดนะครับวันนี้คนไข้ไม่มีเลยอ่ะหมอก็เลยอยากจะมาคุยกับแฟนๆนะครับ
คุณหมอคะช่วยด้วยค่ะพี่สาวฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะครับ
ฝากด้วยนะหมอ
งั้นก็มาตรวจร่างกายกันเลยนะครับชีพจรอ้าว
ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า
คุณคือซอมบี้อย่างนั้นเหรอ
ฮะ
โรคเนี้ยรักษาไม่หายครับ
นี่มันหัวสมองเหรอ
เปล่าครับมันแค่เค้กน่ะ
ก็ดูน่ากินดีอะ อ๋อ รู้สึกดีขึ้นแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามหมอนะแบบนี้ครับ
เอ๊ใช่ไหม เอลซ่าหมอมาแล้วฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะปั้นดินเบาเลย ทีนี้ก็ใส่เข้าไปในขวดโหล ปิดฝา จากนั้นก็ใส่ของตกแต่ง นี่ก็คือยาวิตามิน หมอนี่เป็นใครกันน่ะ
นี่คุณออกไปเลยนะคุณไม่ใช่หมอนี่อุ้ยความแตกจนได้ไปก่อนนะครับ
Hmm.
ผลออกมาแล้วนะคะ
Oh.
โอ้ฉันคือซอมบี้ใช่ไหมคุณแค่อาหารเป็นพิษเท่านั้นเองแล้วที่ฉันกินหัวสมองเข้าไปล่ะ มันก็แค่ของปลอมนะคะยังไงก็อย่าลืมกินวิตามินด้วยนะ
โอเค
Well done.
อ๋อตอนนี้สิวหายไปแล้ว
Wow.
แถมหน้าเธอก็ดูเรียบเนียนยังไงก็ทำตามที่หมอบอกนะคะ
Okay.
งั้นฉันขอถ่ายรูปด้วยคนนะ อ๋อมาได้ไง
Hi.
มาริโอมานี่มา
Oh.
ใส่เบอร์เกอร์เข้าไปเลย ของอร่อยอร่อยเราจะพลาดได้ไง อ๋อมากินแมคโดนัลด์กันเหรอวันเนี้ย จะกินอะไรดี
Thank you.
เดี๋ยวผมจ่ายให้ครับนี่ครับ อ่ะ กินได้อร่อยนะสาวๆ นี่เธอดูสิ
Huh?
คริสตอฟนี่ ไม่ฉันอายเขาอ๋อฉันรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะตัดถุงให้เธอนะ นี่ไง นี่นายเอาจริงเหรอ
Hmm.
เออนะ ไงคริสตอฟ โอ้ เธอโอ้ เอลซ่าเหรอ
Oh.
โถ่เอ้ยเขากลัวฉันจนได้ไม่เป็นไรหรอกนะยังไงเขาก็ชอบเธออยู่ดีนั่นแหละนะ ฝาเหรอ เราจะใส่แป้ง ทีนี้ก็มาทำฝาให้สวยงาม จากนั้นก็ปิดฝาเลย โอ้สวยจัง ทำไงดีอะนี่เป็นไรมั่งฉันไม่อยากจะมีผิวสีเขียวแบบนี้เลยอะฉันนั้นลองมาทุกอย่างแล้วบีบสิวมาร์กหน้าหรืออะไรก็ช่างมันไม่หายเลยงั้นลองวิตามินดูดีมั้งเหรอ ไม่เหมือนเดิมอะ อ๋อฉันว่าฉันมีวิธีแล้วล่ะ นี่ไงลองใช้ดู ขอบใจมากเลยนะ มันไม่ช่วยเลยอะแต่แล้วนางฟ้าก็มา เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเองนะเจ้าหญิง หมายความว่าไงอะ นี่ทำอะไรกันอยู่เหรอทำไมไม่ไปร้านเสริมสวยละจ้าเอลซ่า เอาที่จับออกมาเลย ทีนี้ก็ตัดให้มันเล็กลง วางที่รองคอ แล้วก็ทำเบาะนั่ง ห่อด้วยผ้า ได้มาแล้วล่ะมานั่งเล่นกันเลยนะ โอ้ยร้านจะเจ๊งไหมเนี่ยไม่มีแขกเลยอันนาและเอลซ่ามาที่ร้านเสริมสวย อ้าวหวัดดีจ้ะนี่ช่วยเราหน่อยได้มะ ได้เลยจ้ะหนูจ๋า เดี๋ยวเริ่มจากทรงผมก่อนเนอะ ฉันนั่งครับ ลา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 เดี๋ยวก็สวยแล้วล่ะ นี่ยังไงล่ะ สวยตรงไหนล่ะเนี่ย นี่นายทำบ้าอะไรอ่ะ
Hey.
เราจะต้องใช้สารเคมีเยอะเลย โอ้เอลซ่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว ใช่ ฉันดีใจจัง เอลซ่าเธอสวยมาก เย้ ขอบใจนะอันนา
Shoo.
งั้นเราก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าของเอลซ่ากัน อ่ะ ลองใช้เจ้านี่ดู เป็นไง
Wow.
ยังขาดไปอีกอย่างนึงนะ แล้วก็ใส่ผ้าลูกไม้ด้วย ว้าว ส่วนด้านล่างเนี่ยมีเพชรประดับเต็มไปหมดเลย เอลซ่าชุดของเธอสง่างามมาก เฮ้ยสาวๆมานี่เร็วเข้า เอลซ่าไปเร็ว <laughs> ดูสิ แบบไหนดีนะ
Hmm?
ฉันว่าชุดเธอมันเก่ามากแล้วนะ ฉันว่าฉันจะลองเจ้านี่แหละ ก็ดีนะ เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว โอ้ รองเท้าสวยจัง เป็นไงบ้างอะ สวยจัง นี่สวัสดีจ้ะ เธอชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อเอลซ่าไงจะไม่ได้เหรอ เอาทั้งสองคนออกไปเดทด้วยกันแล้ว โอ้ส่วนฉันเองก็เจอรองเท้าที่ใช่ ครอบครัวฉันเนี่ยนะ